สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่ง EP พิเศษนะครับ มาตามกันต่อนะครับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าที่แรงนะครับ หลังจากที่เลขธูปเสี่ยงทายเข้า มา2งวดติดต่อนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายให้โชคมา2งวดติดต่อ นะครับงวดนี้มาขอกับพ่อปู่กับเจ้าย่าต่องวดนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ นี่นะครับข้อมูลเก่าย้อนหลังนะครับสำหรับเลขธูป นะครับ ก็ถือว่า ให้โชคมา2งวดติดต่อนะครับ นะหลายๆท่านก็ได้3ตัวตรงๆมา2งวดนะครับ โดยเฉพาะเลขคำนวณนะครับ เลขคำนวณก็ถือว่าเข้าตรงกันด้วยกับเลขธูปนะครับ ในงวดที่แล้ว ก็สอบผ่านนะครับเอาละครับวันนี้มาตั้งจิตขอเอาไว้กับองค์พ่อปู่สำหรับลาวพัฒนาหรือว่าข้ามโขง นะครับ ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 12 นะครับ ฝากคนละ1ไลค์ฝากคนละ1แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับโอ้ช่วงนี้ โดนปิดกั้นค่อนข้างหนักนะครับ โดยเฉพาะ ในเพจนี่ ติดเหลืองนะครับ ติดเหลืองอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วก็กำลังต้องการกำลังใจเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้เปิดการมองเห็นนะครับ เอาละครับสำหรับเลขคำนวณนะครับ งวดที่แล้วของเชฟเองเนี่ยถือว่ามา2งวดติดต่อเหมือนกันนะครับ งวดก่อนเนี่ย53 ตรงๆนะครับ งวดที่แล้ว 905 สอบผ่าน3ตัวตรงๆนะครับ เข้าชุดตรงๆเลยและได้บนได้ล่างด้วยนะครับ ได้ทั้ง 90 ได้ทั้ง 05 นะครับ ของปู่ทองมาเองก็สอบผ่านในชุด2ตัวล่างนะครับ ก็เสียดายที่ 50 อยู่ด้านบน แต่ว่าปู่ไม่ได้ตัดลงนะครับ ไม่ได้ตัดลงก็เลยได้แค่2ตัวล่างสำหรับ 09 นะครับ ก็เลยได้แค่2ตัวล่างสำหรับ 09 นะครับ แล้วก็หลวงพี่ย้อยเองก็สอบผ่านในชุด2ตัวล่างนะครับ ก็ยังถือว่าเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับหลวงพี่ย้อย ก็เสียดายนะครับงวดที่แล้วนี่มีทั้ง 903 907 นะครับ แต่ก็ไม่มานะครับ ไม่ได้3ตัว ไม่ใช่ไม่มานะครับ ได้แค่ 90 ล่าง 9009 ล่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับ ระหว่างรอเลขธูปนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายวันนี้ หมายเลขที่1ได้4นะครับ หมายเลขที่1ได้4นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็น4อะไรนะครับ ไปดูเลขคำนวณนะครับ เริ่มที่หลวงพี่ย้อยนะครับ หลวงพี่ย้อยวันนี้ 1065 นะครับ 1065 8406 นะครับ 1065 8406 นะครับ แล้วก็มี 630 มี 687 นะครับ แนวทางจากหลวงพี่ย้อยนะครับ มี 65 มี 06 มี 30 มี 87 มี 10 มี 84 มี 63 มี 68 มี 40 มี 15 นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ใคร ที่รักชอบแนวทางของหลวงพี่ย้อยนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ ปูริมมูลนะครับ 7930 นะครับ วันนี้ 7930 นะครับ แล้วก็มี 2055 809 951 นะครับ 7930 2055 809 951 นะครับ แนวทางของปู่ริมมูลนะครับ สำหรับเลขธูปก็ มาแล้ว 2 หมายเลขด้วยกันนะครับ 4 กับ 2 นะครับ 4 กับ 2 สำหรับ เลขธูป2ตัวแรกนะครับ เลขธูปเสียงทายพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็น2อะไรนะครับ เซียนจำปาสักนะครับงวดที่แล้ว ก็เสียดายนะมีแค่06นะครับ063 064นะครับงวดที่แล้วเขาไม่ได้ตีลังกาก็เลย พลาดไปนะครับ งวดนี้ให้มาที่1279 8139นะครับ8139 1279 308 526นะครับ แนวทางจากเซียนจำปาสักนะครับหลายๆท่านนี่ก็ตามอยู่นะครับ เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ก็ถือว่าให้แม่นนะครับเข้าบ่อยมากๆนะครับ หลุดน้อยเข้าเยอะนะครับสำหรับเซียนจำปาสักนะครับ3ตัวแรกเลขธูปมาแล้วนะครับ423นะครับ423รอลุ้นอีกหนึ่งหมายเลขนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ มาดูของเชฟบ้างนะครับ4755 49 4959 369 203นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลเนี่ยเชฟฝากเอาไว้ว่าเป็น ไม่ชอบเบิ้ลไม่ชอบหามฝากเอาไว้เป็น405อีกตัวหนึ่งนะก็คือแบบ ในใจเนี่ยชอบ405นะครับแต่ว่าก็ แอบเชียร์449อยู่นะครับก็เลยตอนแรกว่าจะลงเป็น4059นะแต่ว่าคิดว่าอาจจะมีเบิ้ลหรือมีหามนะครับงวดนี้ก็เลย ตัดสินใจใส่เป็น4959ลงไปนะครับ แต่ในใจลึกๆก็ยังชอบ405อยู่ด้วยคู่หนึ่ง504อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละครับปู่ทองมานะครับ8457นะครับ4390นะครับโอ้ตรงเลขทูป439นะครับตรงเลขทูปที่439นะครับของปู่ทองมานะครับ นี่นะครับมาครบแล้วด้วยสำหรับเลขทูปนะครับ4239 439นะครับของปู่ทองมานะครับ แล้วก็มี8457นะครับ มี551มี336นะครับ ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เปิดการมองเห็นให้ทางช่องด้วยนะครับ นะอย่างที่ได้แจ้งไปช่วงนี้โดนปิดกั้นหนักมากๆนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้เห็นไลค์ มันไม่เตือนไม่แจ้งเตือนนะครับเพราะว่าโดนปิดกั้น ฉะนั้นแล้วกด นิ้วโป้งให้หน่อยนะครับกดนิ้วโป้งกด หัวใจนะครับมาให้หน่อยนะครับเปิดการมองเห็นให้ทางช่องนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าแชร์ได้ก็ฝากแชร์นะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมคืนนี้ไปลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับผลลาวพัฒนาเชฟก็จะถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงใครที่อยากได้สายด่วนนะครับก็มีให้เหมือนเดิมนะครับเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับ ทุ่มครึ่งเรามีนัดกันนะครับเจอกันคืนนี้ครับสำหรับไลฟ์นี้ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ